สำหรับเรื่อง สำหรับเรื่องจำนวนจริงนะคะ อันนี้เรามาดูแผนผังของมันก่อน เราจะต้องรู้ว่าส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้าง มันแยกยังไง มันออกเป็นอะไรเนาะ อ่ะ ทีนี้พยายามช่วยตอบคุณครูด้วยนะลูกนะ อ่ะ จำนวนจริง อ่ะ ใช้ตัว R แล้วลูก ใช้ตัว R นะคะ ตัว R ใหญ่นะคะ ตัว R ใหญ่แทนจำนวนจริง อ่ะ ภาษาอังกฤษจำนวนจริงก็คือ real นะคะ real number อ่ะ ถ้าเป็นระบบจำนวนจริงก็ the real number system นะคะ ก็คือคืออะไร อ่ะจำนวนจริงคือ R จำไว้เลย ถ้าเจอ R ใหญ่นี่คือจำนวนจริง อ่า อ่ะ ทีนี้พอนี้มันแยกออกเป็นอะไรได้บ้างจำนวนจริงมันจะมีแยกออกเป็นสอง สองจำนวนก็คือ จำนวน Q คืออะไรลูก Q คือจำนวนอะไรคะ Q
ตรรกยะค่ะ
อ่าจำนวนตรรกยะเนาะลูกเนาะ โอเค ใครตอบบ่อยๆ จะให้เกรดสี่เลย ใครตอบบ่อยๆ มีคะแนน มีคะแนนตอบคำถามเยอะๆเนาะ Q คือตรรกยะ ส่วน Q prime คือ อตรรกยะแน่นอนเนาะลูกเนาะ อตรรกยะนะคะ อ่า ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะทำยังไงต่อ อ่ะ ทีนี้หนูดูตรรกยะนะลูก ทีนี้หนูดูตรรกยะก่อนซ้ายมือ เดี๋ยวคุณครูขอ อ่า ซูมตรงนี้นิดนึง อ่ะ มาดู Q นะคะ มันแยกออกเป็นอะไรได้บ้าง อ่ะ แยกออกเป็น อ่ะ ดูซ้ายมือก่อน แยกออกเป็นตัว Z นะคะ ตัว Z ตัว Z ตัวนี้ อ่ะ ตัว Z ตัวนี้คืออะไร ก็คือจำนวนอะไรลูก ตัว Z จำนวนอะไรคะ
จำนวนเต็มค่ะ
จำนวนเต็มค่ะ
อ่า โอเค ขอบคุณมากลูก จำนวนเต็ม อ่าจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเต็มมันมีกี่เต็มคะ เต็มมีกี่เต็ม เต็มมีอยู่
สาม
อ่าสามเต็มเนาะ เต็มอยู่สามเต็ม อ่า เต็มลบก็คือ Z แล้วก็ลบขีดลบข้างบน อันนี้คือ Z ลบ เพราะฉะนั้น Z ลบมันมีเยอะไหมคะ Z ลบ มีเยอะนะลูกเนาะ อ่า เขียนเป็นเซตอนันต์ไว้นะคะ มองดูว่า เฮ้ย เขียนเป็นหน้าตามันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ หนึ่ง สอง อ่าไม่ใช่ Z ลบก็มีอะไรลูก ลบหนึ่งเนาะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ อ่ะ เป็นเซตจำกัดหรืออนันต์ลูก จำกัดหรืออนันต์คะ Z ลบเป็นเซตจำกัดหรืออนันต์ เป็นเซตอะ
อนันต์ค่ะ
อนันต์ค่ะ
อ นันต์โอเคอนันต์ค่ะ กฎชกรกับอินทพรนะคะ ปึ๊บ เสียงดังนิดนึงอ่ะ ทีนี้ศูนย์ Z ศูนย์ก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ มันคือศูนย์นั่นเองเนาะ ตัวเดียว ส่วน Z บวกนะคะ Z บวกก็คือเซตของอะไรบ้าง นี่ หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนะคะจุดสามจุดไปเรื่อยๆอันนี้ อันนี้ก็คือเอ่อเซตอนันต์เหมือนกันเนาะ จำนวนเต็มม สี่ แล้วเรียนถึงเรื่องจำนวนจริงแล้วเนี่ย ถามมาตอบได้เลยว่าจำนวนเต็มมีอะไรบ้างนะคะอย่ากุกกักอย่าติดอ่ะทีนี้มาดูส่วนที่มันจะยุ่งยากนะคะในส่วนของจำนวนตรรกยะอ่ะหนูหนูต้องหนูรู้แล้วนะตอนนี้จำนวนตรรกยะแยกออกเป็นจำนวนเต็มอ่ะอีกอันนึงแยกออกเป็นอะไรอ่ะ แยกออกเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อ่ะจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มคืออะไรอ่ะมันก็แยกลงมาอีกนะคะก็คือมันจะต้องเป็นเศษส่วนนะคะมันจะต้องเป็นเศษส่วนเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเอาง่ายๆก็คือมันแยกเป็นเศษส่วนนั่นแหละลูกอ่ะเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะแล้วก็ ทศนิยม อ่าทศนิยมมาแล้วนะทีนี้เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มมีอะไรบ้างล่ะ นักเรียนครูอ่าขอเลยลูกมาเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มมาดูซินักเรียนจะตอบครูได้ไหม ขอยกตัวอย่างสักสองคนมา เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มมีอะไรบ้าง มาใครจะเอาคะแนนมาตอบเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีเหรอหลับแล้วเหรอเนี่ย เงียบจังเลย เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม
เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ
โอเคขอบคุณมากลูก ปานเลือไทยมาแล้วเนาะเศษหนึ่งส่วนสองถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปคุณครูยกต่อ
เอาอีกไหมครับ
อ่ะเอาอีกก็ได้ลูกคมสันมา
สามส่วนสี่ครับ
อ่าโอเคสามส่วนสี่อ่ะคุณครูขอติดลบตรงเลขลบหนึ่งส่วนสองได้ไหมคะ ได้ไหมคิดว่า เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเนี่ยวิธีดูจำนวนหนูอย่าคิดแต่มันหนูอย่าคิดว่ามันจะเป็นแค่บวกเท่านั้นลูกคือมันจะเป็นลบก็ได้โอเคไหมมันติดลบก็ได้เพราะฉะนั้นได้ทั้งสองอ่ะทีนี้อ่าถ้าคุณครูเขียนเอ่อเป็นสี่ส่วนหนึ่งได้ไหม สี่ส่วนหนึ่งได้ไหมใช่ใช่เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มไหมลูก ใช่ไหมคะสี่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าดูดีๆสี่ส่วนหนึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สี่ส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
เท่ากับสี่
อ่าสี่ส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่สี่ตรงนี้มันก็คือจำนวน เต็มบวกถูกไหมก็คือมันเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะคะ มันไม่ใช่เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะลูกเนาะ นั้นดูให้ดีนะคะอยากให้แยกออกว่าเศษส่วนกับเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มกับ จำนวนเต็มมันต่างกันยังไงเนาะอ่ะทีนี้ถามต่อนะคะถามต่อ อ่ะถ้าสมมุติว่าเศษส่วน สามส่วนสี่พวกที่มันเป็นเศษส่วนแท้นะลูก อ่าหรือเศษเกินก็ได้นะคะ ทีนี้ถามว่าสามสามสาม สามตรงเนี้ย สามตรงเนี้ยเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหม เลขสามนี่เขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เป็นสามส่วนเท่าไหร่เอ่ย
สามส่วนหนึ่งค่ะ
โอเคเยี่ยมมากสามส่วนหนึ่งนั่นเองถูกไหมอ่ะทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมบอกแค่ว่ามีเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มลบหนึ่งส่วนสองสามส่วนสี่ ทีนี้เราเราเราก็รู้อีกว่าจำนวนเต็มมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ แต่เขาไม่เขียนเพราะส่วนมันเป็นเท่าไหร่ลูก จำนวนเต็มส่วนมันเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนเป็นเลขหนึ่ง ถ้าส่วนเป็นเลขหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะลูกนะโอเคนะคะ อ่ะไปต่อนะคะ ทีนี้อ่าดูถ้าส่วนเป็นหนึ่งเขาจะไม่เขียนมันคือจำนวนเต็มทีนี้ถ้ามันเป็นส่วนมันเป็นเลข เนาะอันนั้นแหละคือเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม นะคะแต่หนูต้องตัดทอนก่อนนะ เนาะประมาณนี้นะคะ อ่าแยกให้ออก ต่อไป อ่านักเรียน นักเรียนขออภัยลูกแป๊บหนึ่ง คุณครูสอนนะถ่ายแล้วมีคนโทรเข้า เราตัดสายก่อนแล้วกัน โทรเข้าตอนคุณครูสอนอ่ะทีนี้ต่อไปต่อไป ต่อไปเรามาดูนะคะเรามาดู อ่ะอีกตัวหนึ่งขอเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่ะยี่สิบสองส่วนเจ็ดละกันเนาะเป็นเศษส่วนนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปมาดูทศนิยม ทศนิยมซ้ำนะทศนิยมซ้ำก็อย่างเช่นอ่ามสองเรียนมาแล้วเนาะลูกเนาะทศนิยมซ้ำนะคะก็คือ สองจุดห้า ซ้ำแบบนี้ก็ได้นะลูกเนาะ สองจุดห้า ซ้ำหรือ ลบหนึ่งจุดเก้าเก้าเก้าแล้วก็จุดสามจุดแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือมันซ้ำที่เลขเก้าถูกไหม นะคะอาจจะพอจำได้ครับคล้ายครับคาเนาะ อ่ะทีนี้ต่อไป ทศนิยมรู้จบเป็นยังไงทศนิยมรู้จบก็คือมันไม่ซ้ำนั่นแหละเอาง่ายๆมันไม่ซ้ำนะคะมันไม่ซ้ำก็อย่างเช่นอ่าหนึ่งจุดห้าหก อ่าหรือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่าอันนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างไปที่อัตตกยะเนาะประมาณนี้ลูกนะคะให้แยกให้ออก นะคะ หรือ อ่าเดี๋ยวถามต่อ อ่ะต่อไปที่จำนวนอัตตกยะละกันนะคะอัตตกยะเนี่ยดูง่ายๆก็คือตัวที่มันไม่ใช่ตรรกยะเนาะถ้าพูดแบบตรงๆเลยเนาะมันมันก็ใช่นะคะที่ครูพูดนักเรียนอาจจะบอก นะคะมันมีอะไรบ้างก็ก็จะเป็นพวกที่มันมี ติด ติดรูทเนี่ยอย่างเงี้ยติดเครื่องหมายกรณเนาะรูทสองอ่ารูท อะไรเงี้ยรูทสองรูทสามหรือแม้กระทั่งรูทสามส่วนสอง รูทสามส่วนสองก็เป็นอตรรกยะ เพราะอะไร เพราะว่ารูทสามมันเป็นอตรรกยะ ถูกไหมลูก ถึงแม้ว่ามันจะเขียนในรูปเศษส่วนได้ แต่ตัวข้างบนมันเป็นอตรรกยะ ยังไงมันก็จะต้องเป็นอตรรกยะนะคะ สังเกตง่ายๆนะลูกนะ อ่ะ ต่อไป อ่า ตัวที่ชอบถามบ่อยที่สุดก็คือตัวพาย อ่ะ ตัวพายนะคะ ตัวพาย พายเป็นอตรรกยะนะคะ แล้วก็ เอ่อ สองคูณพายก็ได้ สองคูณพายก็ได้นะคะ ประมาณนี้ หรือรูทหกลบหนึ่งเนี้ย ก็ใช่อตรรกยะหมดเลย ทีนี้ในกรณีที่มันเป็นทศนิยมนะลูก มันก็จะเป็นประมาณว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ทศนิยมไม่ซ้ำนะลูก หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จุดสามจุด นักเรียนสังเกตดีๆ อ่ะคุณครู อันนี้เป็นเขาเคยเอาไปออกโอเน็ตลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ เขาถามว่าจำนวนใดที่ไม่ใช่จำนวน ตรรกยะ อย่างเงี้ย เขาเอาสองตัวนี้มาให้ดู นะคะ หนูสังเกตง่ายๆ ถ้าตรรกยะมันจะ รู้จบ ตรรกยะมันจะรู้จบนะลุงนะ รู้จบก็คือมันไม่มีจุดต่อ ถูกไหม ทีนี้ถ้าเป็นอตรรกยะเนี่ย มันไม่รู้จบ มันไม่รู้จบแล้วเลขที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มัน มันไม่ซ้ำที่ตัวเดิมเห็นไหม อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งตัว ต่อไป ต่อไปก็เป็นศูนย์สองตัว ต่อไปก็ อ่ะศูนย์ขอเพิ่มศูนย์ ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะ มันจะเพิ่มไม่คงที่อะลูก อันนั้นเขาจะเป็นอตรรกยะเนาะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ แยกให้ออกนะ อ่ะ ทีนี้จบไปสำหรับแผนผังจำนวนจริง สรุปง่ายๆสั้นๆเนาะ ในหนังสือไปดูเลยสองหน้านะคะ อ่านแล้วก็งงๆนิดนึงนะ ถ้าใครไม่รู้จักเลคเชอร์ ไว้เนี่ยก็ ก็ลำบากนะ สรุป สรุปเป็นตัวของตัวเองเนาะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูปึ๊บ มาดูตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ดูหน้านี้คุณครูจะให้นักเรียนช่วยตอบนะคะ ทีนี้ช่วยตอบคะแนนนะคะ หน้านี้เนาะ หลังจากที่ได้ฟังมาเมื่อกี้นะ กระชับเวลานิดนึงก็คือให้เอาตัวเลขนะคะ ให้เอาตัวเลขที่อยู่ใน อ่า เนี่ย ในวงเนี้ย นะคะ เอามาใส่ เอามาใส่ใน แผน แผนภาพข้างล่าง โดยแผนภาพนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ บางคนอาจจะงง คุณครูพยายามเชื่อมโยงไปจนถึงเรื่องของ อ่า เรื่องของแผนภาพใน เอ่อ เรื่องเซตนะคะ ก็คือพวกสับเซตเนาะ อาจจะยังพอจำได้นะคะ นะคะ การเป็นสับเซตเนาะ แผนภาพมันก็จะเขียนเป็นวงซ้อนกันซ้อนกันอะไรประมาณนี้เนาะ เราสามารถเอามาปรับใช้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาเริ่มกันนะคะ เราจะมาเริ่มกัน ขอประเดิมคนแรกนะคะ เอาตัวอะไรเอ่ย ตอนนี้รู้แล้วนะ N Z Q Q prime คืออะไรเนาะให้เลือกตัวเลขมาเดี๋ยวครูจะเอาลงเองนะคะมาคนแรก ใครจะประเดิมก่อน ชนะภา
ค่ะ
อ่ะลูกว่าไง
เอา
เอาตัวไหนคะเอาตัวง่ายๆเอาตัวยากๆก่อนหนูหนูเอาตัวยากๆก่อนเพื่อน <laughs>
เอายี่สิบสองส่วนเจ็ดค่ะ
โอเคยี่สิบสองส่วนเจ็ดเอาไปวางตรงไหนลูก
เอาไปวางไว้ในกรอบ Z ค่ะ
เอาไปวางในกรอบ Z ใช่ไหม Z คือจำนวนอะไรลูก
Z เป็นจำนวนเต็ม เอ้ย
เอาไปวางตรงไหนเออ
เปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ได้ได้เอาไปวางตรง Q ถูกไหม
ค่ะ
อ่าโอเคไปวางตรง Q เนาะทีนี้ต่อไปอ่าโอเคขอบคุณมากลูกชนาภาอันนี้ครูเช็คให้แล้วนะอ่าโอเคต่อไปค่ะมา
ค่ะ
อินทพรค่ะ
อินทพรหนูจะเอาเลขอะไรลูก
เอาลบสองจุด
เอาอ่าโอเคเอา
สองเอ้ยจุดห้า
เอาก้อนนี้เหรอเนาะเอาก้อนนี้ไปไว้ไหนคะ
ค่ะ ลงไปที่คิวพามค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะเยี่ยมมากถูกต้องค่ะอ่าต่อไปค่ะ
รัตติยาค่ะ
มา รัตติยาเอาหนูจะเอาตัวไหนลูก
สองคูณพายไปไว้ตรงคิวพามค่ะ
สองคูณพายไปไว้ตรง Q prime โอเคถูกต้องค่ะอ่ะมาท่านต่อไปค่ะเหลือเยอะเลย
สามครับ
อ่ะหัวหน้าสามหนูจะเอาสามไปไว้ไหนคะ
เอ็นครับ
ไปตรง N โอเคเหลืออีกค่ะเอาตัวยากๆหน่อยมาขอตัวยากๆหน่อยมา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 ต่อไปคะแนนเข้าร่วมนะนักเรียนพยายามทำไว้ดีๆโอ้ลืมลืมไม่ได้
อาชีรวัตรครับ
อ่ะมา จิรวัตรว่าไงลูก
เอาลบสามจุดหนึ่งสี่ครับ ใส่ Z เอาใส่ Q ครับใส่ Q
ลบสามจุดหนึ่งสี่ใส่ Q ถูกต้องค่ะปึ๊บอ่ะเอามาใส่ให้แล้ว
ปานปานฤทัยค่ะ
อ่ะปานฤทัยว่า
สองจุดแปดห้า ที่มีจุดอยู่ข้างบนนะคะ ไว้ตรงคิวค่ะ
ค่ะสองจุด สองจุดแปดห้าซ้ำเนาะอ่านว่าสองจุดแปดห้าซ้ำนะคะเอามาไว้ตรง Q นะลูกโอเคอ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะมาท่านต่อไป
ค่ะ
ประชากรค่ะ
หลายคน อ่ะกชกรว่าไงลูก
รูทเก้าส่วนห้าเอาไปตรงคิวพรามค่ะ
เก้าส่วนห้าเอาไปตรง Q prime คิดดีๆคุณครูให้คิดดีๆรูทเก้าส่วนห้าใช่ไหมหนูตอบคุณครูเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าหนูดูด้วยหนูดูดูดูแป๊บหนึ่งอ่าเอามาหลอกอันนี้จะเอามาหลอกรูทเก้าส่วนห้าเนี่ยถ้าถามว่าถอดรูทเก้าได้ไหม รูทเก้าก็คือ ถอดออกมาได้เท่าไหร่คะรูทเก้าคือเลขอะไรสองตัวที่มันคูณกันแล้วได้เก้าลูก
สามค่ะ
อ่าเลขสามมันก็คือสามคูณสามใช่ไหม อ่าทีนี้รากที่สองก็ซ้ำสองถอดออกมาหนึ่งถูกไหมมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ สามส่วนอะไร อีกร่างหนึ่งของมันคือ สามส่วนห้านะลูกเพราะฉะนั้นสามส่วนห้าใช่ q prime ไหมเอ่ย สามส่วนห้าใช่
ไม่
q prime อ่าไม่ใช่ q prime เอากลับเอาไปไว้ที่ไหนคะ อ่าไปไว้ที่ไหนเอ่ยสามส่วนห้าสามส่วนห้าเป็นเศษส่วน เศษส่วน เศษส่วนเอาไปไว้ตรงไหนเอ่ยเป็นจำนวนเต็มไหมล่ะสามส่วนห้าเต็มไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เต็มเพราะฉะนั้นถ้าไม่เต็มก็เอาออกไปไว้ที่ตรรกยะก็คือเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม เนาะประมาณนี้นะคะอ่ะต่อต่อต่อ ถ้ามีคนตอบนะคะคนคนเดิมตอบได้ค่ะถ้าไม่มีเนาะเดี๋ยวคอยอีกคอยอีก
ดรัณภพครับ
อ่าโอเคดารันพบ เอาตัวไหนลูก
เอารูทสองทั้งหมดยกกำลังสองไปไว้ที่ เอ็น ครับ
โอเคเยี่ยมมากรูทสองทั้งหมดยกกำลังสองเอาไปไว้ที่ n เพราะอะไรลูกดารันภพดารันภพเพราะอะไรลูก
เพราะยกกำลังสองมันตัดกับรูทครับ
เพราะ อ่าเพราะว่ารูทสองยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเป็นสองนั่นเองโอเคไหมคะอันนี้มสามน่าจะผ่านเคยเจออยู่ อ่ะต่อไป
สุธีครับ
อันไหน อาสุธี เดี๋ยวนะดารันภพสุธีอาลูกโอเคทีละคนนะคะ อ่ะออนเวลาเดี๋ยวค่อยลำดับต่อไปเนาะอ่ะมา
เอาศูนย์ครับ
สุธีว่าไง ง่ายๆสบายๆอ่ะศูนย์เอาไปไว้ไหนลูก
ไว้แซดครับ
อ่าไปไว้ z ค่ะไปไว้ z ก็คือเป็นจำนวนเต็มถูกไหมอ่ะโอเค ต่อไป ต่อไปค่ะ
ออนวราค่ะ
อ่ะออนวรา ออนวรา
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอาไปไว้ คิว ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเอาไปไว้ที่ Q โอเค อ่าไปไว้ให้แล้วอ่ะโอเคค่ะ มาท่านต่อไปเชิญ
สุกัญญาค่ะ
สุกัญญาว่าว่าไงลูกเอาไปไว้ไหน
รูทสองบวกรูทสามเอามาไว้คิวไพรม์ค่ะ
โอเครูทสองบวกรูทสามเอามาไว้ q prime อ่ะโอเค มาท่านต่อไปค่ะใครที่ยังไม่ตอบมีไหม
ธิรายุทธครับครู
อ่าโอเคธีรายุทธว่าไง
อ่ารูทสี่ไว้ใน n ครับครู
โอเครูทสี่มีค่าเท่าไหร่ลูก
อ่าสองครับ
อ่าโอเครูทสี่คือสองนะคะเพราะฉะนั้นไปอยู่ใน n ซะไม่ใช่ q prime นะคะถอดได้ถอดเนาะอ่ะใกล้จะจบแล้วค่ะมา ใครตอบมีใครตอบไหม
ค่ะ
สุพรรษาอ่ะลูกว่าไงสุพรรษา
ลบลบห้าค่ะ เอาไปใส่แซด
อ่าลบห้าเอาไปใส่ z เยี่ยมมากนะคะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะอ่ะต่อเลยค่ะ
ชยุดาค่ะ
อ่ะชดุดาว่าไงลูกมาตอบไปเลย
เอาเจ็ดพายส่วนยี่สิบสองไปไว้คิวค่ะ
อ่าบางคนบางคนนะมาถึงตรงนี้จนได้นะคะอ่านักเรียนดูดีๆเดี๋ยวขอซูมให้ดูนิดนึงคุณครูบอกว่าถ้าพายเนี่ยพายมันเป็นจำนวนอะตรรกยะใช่ไหมลูกถึงแม้ว่ามันจะเป็นเศษส่วนนะคะไปคูณอยู่แบบเนี้ยอ่ะชยุดาหนูดูนะแล้วอีกหลายคนเลยนะคะคิดว่าพายมันมีค่าเท่าไหร่นะลูกพายคุณครูถามหน่อยพายมันมีค่าประมาณเท่าไหร่มอต้นหนูผ่านมาเรื่องถ้าไม่รู้ค่าพาย
สามจุดหนึ่งสี่หรือเปล่าครับสามจุดหนึ่งสี่
อ่ะ สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่งสี่ถ้าเป็นอ่าเศษส่วนประมาณเท่าไหร่คะยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
สอง
สองส่วน
ส่วนเจ็ด
อ่าโอเคโอเคขอบคุณค่ะยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะลูกเนาะยี่สิบสองส่วนเจ็ดทีนี้หนูก็เอามันมาทำอะไรกับยี่สิบสองนะนี่เขียนติดกันแบบนี้มันคืออะไรลูก
คูณค่ะ
อ่ามันคือการคูณหนูก็เอามันมาคูณกันใช่ไหมพอคูณกันเสร็จแล้วหนูก็ทำการอะไรตัดตัดแบบนี้ใช่ไหมลูกชยุดาหนูคิดแบบนี้ไหมลูกคิดแบบนี้ไหมคะโอเคหนูทำแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะอย่าทำนะคะทุกคนเลยที่เข้าใจผิดเพราะอะไรเพราะว่าพายมันไม่ได้มีค่าเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดพายไม่ได้เท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ด ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นค่าประมาณโอเคไหมลูกยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นค่าประมาณเพราะฉะนั้นหนูจะเอามันมาคูณและตัดไม่ได้นะคะเข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นเจ็ดพายส่วนยี่สิบสองจะไปอยู่ตรงไหนคะเจ็ดพายส่วนยี่สิบสองไปอยู่ตรงไหนเอ่ยมันตัดทอนไม่ได้อะลูกชยุดาไปอยู่ที่ Q prime ทันทีโอเคนะคะไปอยู่ที่ Q prime นะดูดีๆนะคะสำคัญเดี๋ยวจะเอามาหลอกอ่ะต่อไปอ่ารู้สิบอ่ะอ่ะนัทนายมามาลูกเชิญ
ณด เอารูทสิบไปไว้คิวไพรม์ครับ
โอเครูทสิบไปไว้ Q prime เยี่ยมมากถูกต้องค่ะไปไว้ให้แล้วปึ๊บมาอีกนิดนึงอ่ะรากที่สามของห้าคุณครูจะไปไว้ไหนคะรากที่สามของห้ารากที่สามของห้าคือหาเลขที่มันคูณกันสองตัวอ่ะสามตัวแล้วได้เท่ากับห้ามันมีไหมมีไหมคะหนูหามาได้ไหม
ไม่ค่ะ
อ่า
ไม่ค่ะ
อ่าไม่มีเนาะไม่มีเพราะนั้นยกมันมาไว้ Q prime ทันทีประมาณนี้อ่าโอเคนะอ่าสิบสี่ส่วนสี่เอาไปไว้ไหนคะสิบสี่ส่วนสี่สิบสี่ส่วนสี่จะยกแล้วเอาไปไว้ไหนลูกดูก่อนนะว่าตัดทอนและเป็นจำนวนเต็มไหม สี่ส่วนสิบสี่ส่วนสี่ตัดตัดได้ไหมลูก เอาแม่สองตัดได้ไหม สอง ได้ ใช่ไหมได้แต่มันเป็นจำนวนเต็มไหมลูกเป็นไหม มันไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะเพราะฉะนั้นเอามาอยู่ที่ Q เฉยๆนะคะแล้วก็ ลบสี่ส่วนห้าก็ ยังไงลบสี่ส่วนห้ายังไงคะเอามาไว้ที่ Q เหมือนกันอ่ะรูทอ่ะรูทหกลบหนึ่งไว้ไว้ไหนคะรูทหกลบหนึ่ง รูทหกลบหนึ่งไปไว้ไหนเอ่ย
Q prime ค่ะ
อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะเอาไปไว้ที่ Q พามา ยกมา ทีนี้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวรูทลบหนึ่งเอาไปไว้ไหน เนี่ยหนูอย่าลืมหนูอย่าลืมนะ ว่า ทั้ง สี่เหลี่ยมตรงนี้มันคือเอกภพสัมพัทธ์เนาะเอกภพสัมพัทธ์ของเรื่องนี้ก็คือจำนวนจริงนั่นเองนะลูกจำนวนจริงนะคะเอกภพสัมพัทธ์เพราะฉะนั้นทั้งกรอบสี่เหลี่ยมเป็นจำนวนจริงก็คือ r แล้วรูทลบหนึ่งล่ะเขาเป็นจำนวนอะไร
ไม่ใช่
รูทลบหนึ่ง
จำนวนจริงครับ
อ่าเยี่ยมมากเดี๋ยวให้คะแนนคมสันเป็นพิเศษเลยเพราะอะไรลูกมันถึงจะไม่ใช่จำนวนจริง รูทลบหนึ่งเพราะอะไรลูก เอาง่ายๆเลยดูเลย
ในรูทติดลบไม่ได้ครับ
โอเคในรูทอ่ะโอเคหนูตอบว่าในรูทติดลบไม่ได้อ่ะผ่านมามต้นแต่มปลายติดลบได้นะมปลายในรูทติดลบได้ถ้ารูทมันเป็นเลขคี่ นะคะอย่างเช่นรากที่สามของลบแปด ก็คือเลขที่คูณกันสามตัวแล้วได้ลบแปดก็คือลบสองโอเคไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ม สี่ แล้วห้ามจำว่าในรูทติดลบไม่ได้ต้องบอกว่าถ้าในรากคู่ก็คือรากที่สองรากที่สี่รากที่หกห้ามติดลบ โอเคนะลูกนะเข้าใจใหม่เนาะ อ่ะดีแล้วที่จำได้เพราะฉะนั้นอันนี้รากที่สองเราหาตัวที่มันคูณกันสองตัวแล้วได้ลบหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นหนูยกมันไปไว้ตรงไหนล่ะก็เอามันไปไว้ข้างนอกอ่ะคุณครูขอไปไว้ขวามือแล้วกัน มันไปไว้ข้างนอกก็คือไม่ใช่จำนวนจริงนะคะซึ่งไม่ใช่จำนวนจริงม ห้า หนูได้เจอแน่นอนมันก็คือจำนวน ที่ใช้ตัว C นะคะตัว C เป็นสัญลักษณ์แทนเซตก็คือ complex number นะคะ complex number ก็คือจำนวนเชิงซ้อนม ห้า เจอแน่นอนนะคะโอเคม สี่ เอาแค่ R ไปก็พอแล้วลูกเนาะประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ ต่อไปก่อนปิดท้าย นักเรียนหมดบ่ายโมงสี่สิบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หมด อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะทีนี้